อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ จะมาทำการทดลอง ว่าคนเรา ถ้ากระโดดเชือกเป็นเวลาติดต่อกันครึ่งชั่วโมง น้ำหนักจะลดลงเท่าไหร่นะครับ มาดูกันว่าตอนนี้ผมหนักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรากระโดดเชือกครึ่งชั่วโมงแล้วมา ชั่งน้ำหนักกันดูอีกทีว่าจะลดไปเท่าไหร่ อ่ะตอนนี้นะครับมาดูน้ำหนักผม น้ำหนักผมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่นี่ครับ ไม่รู้กล้องจะเห็นเปล่า แปดสิบสามจุดหก แล้วก็นี่คือหุ่นปัจจุบันของผมนะครับ
Oh no!
ตอนนี้ แปดสิบสาม แปดสิบสามจุดหก นี่ผมไม่ได้ออกกำลังกายมา เจ็ดเดือน ก็เป็นแบบนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ากระโดดเชือกครึ่งชั่วโมง น้ำหนักจะลดเท่าไหร่
Here we go.
โอเคนะครับ ครบ ครึ่งชั่วโมง วันนี้เป็นการทดลองนะครับ กระโดดเชือกครึ่งชั่วโมง ดูว่า ผมสามารถรีดน้ำออกจากร่างกาย ได้เท่าไหร่ เมื่อกี้ผม ชั่งน้ำหนักไว้ที่ประมาณ แปดสิบสามจุดหก
Okay.
เดี๋ยวเรามาชั่งดูว่า ว่าตอนนี้น้ำหนักเหลือเท่าไหร่นะครับ ผมอะ นับจากนี้ไป จะทำคลิปเป็นรวมรวมคลิปกระโดดเชือกเนี่ย รวมไว้เป็นคลิปเดียวและอีกหนึ่งเดือนนะผมจะเอามาลง อันนั้นจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งเดือนนะผมจะมาลง โดยการถอดเสื้อ กระโดดเชือกทุกวัน แล้วก็รันเป็นคลิป เอามาต่อเนื่องกันเป็นช็อตเป็นช็อต ว่าดูว่าหนึ่งเดือนเนี่ยผ่านไปอะ หุ่นผมจะเปลี่ยนไปแค่ไหน เมื่อก่อนนะ เจ็ดเดือนที่แล้วผมฟิตภายในหนึ่งเดือนนะ หุ่นผมเป็นแบบนี้
Okay.
และตอนนี้ ผมว่า ถึงเวลาที่จะออกกำลังกายอีกครั้ง เพราะว่าตอนนั้นนะไม่ว่างเกิดปัญหาหลายๆอย่าง ทั้งตกงานทั้งสร้างบ้าน ตอนนี้มีเวลา มาทำคลิปเจ๋งๆให้ดูกัน แต่ละวันคลิปผมอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ ทำนู่นทำนี่ไป แต่ก็พยายามจะทำอะไรที่มีสาระบ้าง ให้ได้ดูกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูน้ำหนักกัน เอาละครับ ตอนนี้เราก็จะมาชั่งน้ำหนักดูนะครับ ว่า เนี่ย เสียน้ำ ไม่ใช่เสียน้ำหนักนะ มันเป็นการเสียน้ำมวลน้ำในผิวหนังในร่างกายเราเนี่ย ขับน้ำออกไป น้ำหนักอ่ะ จะเห็นผลนู่นอ่ะ อีกเป็นอาทิตย์หรือหนึ่งเดือน ถึงจะเห็นผล แต่นี่มัน แต่มันก็น้ำหนักแหละ ชั่ง ชั่งมันก็น้ำหนักก็อาจจะเปลี่ยน แต่ ไม่ใช่มวลไขมันที่เสียไปนะ แต่จะเป็นพลังงานที่เสียไป ว่าเราใช้ไปกี่แคล ในการกระโดดเชือกวันนี้ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อกี้ แปดสิบสามจุดหก แล้ว ตอนนี้จะเหลือเท่าไหร่ มา ดูกัน เครื่องชั่งน้ำหนัก อ่ะ อ่ะ มืดมืดเดี๋ยว โอ้ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า น้ำหนักผมอะ จะลงไปเท่าไหร่ ให้ดู น้ำหนักตอนนี้ครับ แปดสิบสองจุดเก้า เมื่อกี้แปดสิบสาม จุดหก นี่ครับ เห็นกันหรือเปล่าเอ่ย เหลือ แปดสิบสองจุดเก้า นะครับ หลังจากที่ กระโดดเชือกมา สามสิบ นาที และต่อไปจากนี้ก็จะกระโดดทุกวันนะครับ จะกลับมาฟิตหุ่นให้เหมือนเดิม ใส่เสื้อผ้าอะไรก็อึดอัดครับตอนนี้ เอามาดูว่าผมจะทำสำเร็จนะครับ อีกหนึ่งเดือนผมจะทำสำเร็จไหม ผมต้องสำเร็จนะ ต้องสำเร็จเพราะผมว่ามันมันง่าย เมื่อก่อนผมทำแค่เดือนเดียว แต่ไม่ได้ทำคลิป ไม่ได้ถ่ายคลิป ทำแต่เพจกล้ามพ่อบ้านใน Facebook อะครับ สรุปว่าวันนี้ ผลการทดลองของผมนะครับ กระโดดเชือก ครึ่งชั่วโมง ผมลดน้ำหนักลงไปได้เจ็ดขีด รีดน้ำออกจากร่างกายได้เจ็ดขีดนะครับ ครึ่งชั่วโมง โดยไม่ได้หยุดพัก แต่อาจจะมีการสะดุดเชือกบ้าง สะดุดเชือกแล้วก็เริ่มใหม่ สะดุดแล้วก็เริ่มใหม่ ก็ ที่ที่เห็นว่าไม่ได้ไม่ได้กระโดดแบบยาวๆเลยให้ดูผมกลัวเมมมันเต็มนะครับ ผมก็เลย ให้แฟนนะ ตัดตัดบ้างย้ายกล้องมาฝั่งนี้ฝั่งนั้นบ้างผมก็กระโดดไปเรื่อย เมื่อก่อนผมไม่ได้นับเป็นเวลานะว่าครึ่งชั่วโมงหรืออะไรที่ที่ผมเคยกระโดดเมื่อก่อนนะ ผมจะนับเป็น เซต ผมกระโดด เซตละหนึ่งร้อยยี่สิบเซตก็กระโดดสองพันแล้วก็เพิ่มมา เป็นสามพัน ก็ลดน้ำหนัก ก็ไม่ได้ออกกำลังกายเพราะเกิดเรื่องวุ่นวาย <laughs> ก็ ย้ายบ้านมาปลูกบ้านใหม่อะไรใหม่ วุ่นวายวุ่นวายเพราะอะไรตกงานเนี่ยครับ ไม่มีอะไรวุ่นวายมากมาย ก็มาเริ่มเป็นเกษตรกร เป็นอะไรนะไม่ใช่เกษตรกรนี่เป็นใช้ชีวิตพอเพียงตามแนว สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรานะครับ รัชกาลที่เก้า เอาละครับวันนี้ผลการทดลองทดลอง <coughs> ผลการทดลองก็เจ็ดขีดนะครับ เจ็ดขีดลดลงไปได้ สู้ครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมจนจบนะครับหรือ ใครที่กด ซับสไครบ์ หรือผู้ติดตามก็ ขอบคุณมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็เพื่อนๆที่ดูมาตั้งแต่ผมทำกบแล้วนะครับ แล้วต่อไปนี้ผมสัญญาว่าผมจะทำคลิป แปลกๆใหม่ๆเจ๋งๆอะไรให้ดู อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ อ่าแล้วสำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้ววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายผมครับ